อยากจะบอกองค์หญิงว่า ถ้าองค์หญิงลองเปิดใจ สักนิด องค์หญิงจะรู้พระเจ้าค่ะว่ากล้าหม่อมผู้นี้ จงรักภักดี และจะรักษาองค์หญิงพระเจ้าค่ะ รับเมื่อกี้ไม่ได้หรอ
สวยเกินไป ยังไงหญิงก็ต้องขอบคุณคุณมากๆที่มาช่วยหญิงเอาไว้
ตั้งใจจะช่วย
เขาว่า บุพเพ
เสียงปรบมือเป็นกำลังแรงใจนะครับ
เคยคิดว่า
ไม่สำคัญ กับเราสองคนเท่าไร อาการแปลกๆมันเหมือนครั้งแรกที่เจอ
นี่เป็นไงต่างด้วย
คล้ายกันผูกพันกับเธอ ไม่เหมือนปางก่อน นานมา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม
ทำเป็นรับไม่ได้
ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใคร ที่เธอใฝ่หา มีคน เฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอจะได้ รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
ในหนึ่งวัน สันเจอ
ผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม ใจจึงละคิดถึงแต่เธอ มันเหมือนเป็นสุข รวมทุกข์ที่ยังรักเธอ คลายกันผูกพันกับเธอ ไม่เหมือนปางก่อนนานมา
จริงหรือเปล่า อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ
ทำไม
ว่าใคร ที่เธอใฝ่หา มีคนคนหนึ่ง
ไม่มีใครทั้งสิ้น
เฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอจะได้รู้ว่า ฉันมาเพื่อเป็นคู่
ฉันสงสารนะ
เธอ
ในหนึ่งวัน สันจะ ผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม ใจจริง คิดถึงแต่ปุย อาการแปลกๆเมื่อครั้งแรกที่เจอนี่ คล้ายกันผูกพันกับเธอ ไม่เหมือนบางก่อน นานมา
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม ลองถามดู ที่หัวใจ
ไม่เป็น
ว่าใคร ที่สั่น ไฟหา มีคนคนหนึ่ง
ใช่เป็นทุก
เฝ้ารอแอบส่งใจมา แล้วเธอจะได้รู้ ว่า ฉันมา เพื่อเป็นคู่ เธอ
อ่ะกลับอุ้ยก่อนจะกลับวังสวยแล้วรอก่อนพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณนะคะ
สลับคู่สร้างรักกันแล้วก็เข้าใจความครับ
ขอบคุณด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ให้กับน้องซันแล้วก็น้อง ปุยนะฮะ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจ ที่ให้
ไปสู่บ้านเจ้าของทีหลังที่ว่าท่านจะเสด็จด้วย
ชมผลงานการแสดงกันต่อไปครับ
ขอย้อนกล่าวถึงทางด้านวันเพ็ญอีกครั้งหนึ่ง